ผมจะมาพูดถึง Godzilla minus one กันนะครับ ก็อดซิลลาตัวนี้เกิดมาจากสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่าก็อดซิลลาซอรัสที่รู้จักกันโดยชาวเกาะโอโดะ ซึ่งมันโผล่มาจากมหาสมุทรและเข้าโจมตีฐานทัพของจักรวรรดิญี่ปุ่น มันสังหารผู้คนทั้งหมดบนเกาะ แต่ยังมีผู้อยู่รอดอยู่สองคนคือชิกิชิบะกับทาจิบานะ ซึ่งมันก็ถูกจับในการระเบิดของการทดลองนิวเคลียร์ดำเนินการโดยกองทัพสหรัฐ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติการสี่แยก ทำให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นและพละกำลังเยอะขึ้น ปีต่อมาก็อดซิลลาได้โจมตีเรือของอเมริกาในมหาสมุทรแปซิฟิก ขณะที่มันกำลังไปที่ญี่ปุ่น ด้วยความพยายามก็พยายามจะหยุดมันไม่ให้ไปถึงญี่ปุ่น ก็อดซิลลาได้มาที่กินซะโตเกียวและสังหารพลเรือนับไม่ถ้วน กระบวนการนี้ ดอกเตอร์เคจิโนเดะใช้แผนที่จะใช้ก๊าซออนเพื่อจมก็อดซิลลาอย่างรวดเร็วในอ่าวซากามิ จากนั้นจึงดึงขึ้นสู่ผิวน้ำอีกครั้งด้วยลูกโป่งหวังว่าจะได้รับแรงอัดและแรงบีบอัดที่ระเบิดได้ ซึ่งแผนนี้ก็ล้มเหลว สิ่งมีที่กำลังจะล้มเหลว จนกระทั่งชิกิชิมะขับเครื่องบินเข้าปากก็อดซิลลาในขณะที่ก็อดซิลลากำลังจะพ่น Atomic Breath ทำให้เกิดแรงระเบิดทำให้ก็อดซิลลานั้นหัวระเบิด และทิ้งร่างดิ่งลงน้ำแต่ชิกิชิมะก็ดิ่งออกจากเครื่องบินทันก่อน ในขณะที่ญี่ปุ่นกำลังฉลองกันโดยไม่มีใครรู้ว่ามันยังไม่ตาย และมันสามารถงอกร่างใหม่ของมันได้ ก็อดซิลลาตัวนี้สูง ห้าสิบจุดหนึ่ง เมตร ร่างก็อดซิลลาซอรัสสูง สิบห้า เมตร ความยาวไม่ทราบ น้ำหนัก สองหมื่น ตัน เขียนบทโดยอาจารย์ยามาซากิ